สวัสดีครับตู่เชียงใหม่นะครับวันนี้มาส่งเครื่องตัดหญ้ามือสองนะครับ เป็นมือสองขั้นเทพนะครับ เอ็น บี สี่หนึ่งศูนย์ นะครับตัวนี้เป็นตัวแท้นะครับที่เปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่ทั้งหมดนะครับอุปกรณ์ที่เปลี่ยนไปเป็น เกรด A นะครับเป็นเทียบเท่ากับของแท้ได้เลยนะครับอย่างเช่นถังน้ำมันของ อ่าอย่างดีเลยนะครับยี่ห้ออะไรนะ มาเทนนะครับฝาครอบของมาเทนนะครับ คอยไฟแท้นะครับยังเดิม ยังเน้นของแท้นะครับแล้วที่สำคัญเป็นรุ่นพิเศษนะครับท่อลอดนะครับตัวคาบูเป็น ของแท้มิคุนินะครับคอยไฟอิเคดะนะครับจะแถมชุด ประแจใบมีดสายสะพายนะครับ ตัวนี้เป็นตัว ที่ลูกค้าส่งมามีปัญหาตัวก่อนนะครับที่เขาไม่ได้ล้างคาบูนะครับทิ้งซื้อไปแล้วทิ้งไว้สี่เดือนนะครับ ตัวนี้ผมเอาไปลองเทสตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงก่อนการจัดส่งนะครับ ตัวนี้มีผู้รับต่อเรียบร้อยนะครับ ปล่อยเดินเบาได้เลยนะครับ ตัวขาตั้งเปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ ชุดก้านเนี่ยเป็นอย่างดีเลยนะครับ ลูกค้าเอาไปใช้งานได้เลยแฮนด์เนี่ยเป็นอย่างดีเป็นรุ่นของมากิต้าเลยนะครับเป็นแฮนด์กว้างเลยนะครับ นะ หัวเกียร์อย่างหนาเลยนะครับ test ทดสอบยังไม่ได้ล้างเลยนะครับเนี่ยสังเกตดู นะครับ บังเล็ก ตรงรุ่นเลยนะครับ อย่างสวยเลยนะครับมาเท่นนะครับปั๊มตัว คอยหัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ลูกสูบแหวนเปลี่ยนให้ใหม่ตีปอกสูบใหม่ใช้งานยาวๆเลยครับ ชุดคลัตช์เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมดเลยนะครับตัวนี้ถือว่า ใช้งานหลายปีเลยครับถ้าเอาไปใช้งานจริงๆแล้วผม เป็นคนตัดเองเลยนะครับเทสเองเลยตัวนี้ <coughs> ผ่านเลยนะครับเอาลองเร่งดู ตัวนี้เป็นสองจังหวะผสมมอเตอร์ลูปนะครับ อ่าตัวนี้จะส่งไปจังหวัดเดี๋ยวนะครับผมดูชื่อแป๊บหนึ่ง อำเภอท้ายเหมืองจังหวัดพังงานะครับคุณจิรเดชสองมิตรนะครับ สองมิตรวงนะครับจิรเดชนะครับรอรับสินค้าได้เลยนะครับปิดสวิตช์ สวิตช์นะครับ สังเกตดูสวิตช์มากิต้าจะเป็นแบบนี้นะปิดดันขึ้นด้านบนถ้าจะสตาร์ทเอาไว้ตรงกึ่งกลางนะครับ อ่ะลองสตาร์ทอีกที ถ้าสตาร์ทนะครับถ้าไม่ติดให้แตะคันเร่งนิดนึงนะครับ ตามนี้นะครับเรารับสินค้าได้เลยนะครับสวัสดีครับ